กำลังนึ่งข้าวครับพี่น้อง บ่แม่นผมดอกนึ่ง บ่แม่นอาจารย์คมนึ่ง แต่ผู้นึ่งข้าวตอนนี้ก็คือคนดังอีกคนหนึ่งครับ ที่พี่น้องฮู้จักดีนะครับ ในช่องคมเคียวไขศรี ฮู้จักเพิ่นดี คนผู้นี้คือไผ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องครับ บ่ได้ไกลเด้ อยู่ใกล้ๆ อีกเด้ เวียงกล้องมาพ้อทันทีเด้ สวัสดีครับ <laughs> ทิดยักษ์ นึ่งข้าว
นึ่งข้าว
นึ่งข้าวถ่าหมู่
ถ่าหมู่
ตอนนี้สายัณห์ก็ออกไปข้างนอก แม่ฝนก็ออกไปข้างนอก วุ้นเส้นออกไปข้างนอก แตงโมออกไปข้างนอก เขาเจ้าไปหยังกันบุก็บ่รู้ ไปหาเลาะตลาดก็บ่รู้ แต่ว่านึ่งข้าวไว้
ครับ
นึ่งข้าวไว้ แนวกินทันมีไป
แนวกินบ่ทันได้มี
แนวกินบ่ทันได้มี เอา บัดที่นี่พี่น้องครับ แนวกินบ่ทันได้มี มื้อนี้เดี๋ยวอาจารย์สิถามทิดยักษ์ว่า นักแสดง YouTube หรือว่าดาว YouTube นี่เนาะ ดารา YouTube ที่มาถ่ายอยู่นำพ่อยันนี่ ได้ยินข่าวว่าทิดยักษ์มักผู้หนึ่ง มักผู้หญิงผู้หนึ่ง แต่ว่าตอนนี้สิถามจากปากทิดยักษ์ได้ว่ามักผู้ใด ทิดยักษ์มักแตงโมบ่
บ่
แตงโมถืกสเปคบ่
บ่ถืก
บ่ถืกสเปค แล้วทิดยักษ์มักน้องเดือนบ่
บ่
บ่มัก บ่ถืก บ่ถืออีก บ่ถืออีกพี่น้องครับ แล้วบัดที่นี่ทิดยักษ์มักน้องวุ้นเส้นบ่
บ่
บ่ถืกอีก บ่ แต่ว่ามีคนอยู่ในใจอยู่บ่
มีเยอะ
ในใจ บอกพี่น้องเฮาได้บ่ว่าคนอยู่ในใจที่สเปคทิดยักษ์อีหลีนี่คือผู้ใด อยากสิฮู้จักเพิ่นชื่อว่าจั่งใด
น้องฟ้าเด้
น้องฟ้า โอ้ น้องฟ้า พี่น้องครับ เพิ่นบอกว่า ผู้หญิงในสเปค ผู้หญิงในอุดมคตินี่คือน้องฟ้า มักน้องฟ้าวันเถาะ บัดที่นี่ก็เลยนึกบ่ออก บางคนอาจสินึกบ่ออกว่าน้องฟ้าหน้าตาเป็นจั่งใด คนอาจจะนึกออกแต่แตงโม หรือว่าน้องเดือน หรือว่าน้องวุ้นเส้น หรือว่าน้องดาวเนาะ สวยแบบน้องดาวนี่ก็ยังบ่มักอีก
เออ อันนี้แค่เยอะ
<laughs> เคยอยู่ แต่บ่มักท่อน้องฟ้าบ่ บ่มักท่อน้องฟ้า สรุปแล้ว หัวใจมีอยู่สี่ห้อง มอบให้น้องฟ้าผู้เดียวแม่นบ่
แม่น
อยากสิบอกน้องฟ้าบ่ว่าฮักบ่เคยลืม
ฮักบ่เคยลืม
<laughs> หักบ่เคยลืม บ่เคยนอกใจเห็นบ่
บ่
พี่น้องครับเดี๋ยวสิ ตัดภาพ ไปให้ พี่น้องเบิ่งว่า ผู้หญิงที่ ชื่อว่าน้องฟ้านะครับที่ เป็นผู้หญิงในดวงใจของทิดยักษ์นะครับ เขาผู้นั้นหน้าตาเป็นจังได เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเดี๋ยวนี้พี่น้อง ตอนนี้ทิดยักษ์นั่งหนึ่งเขาครับเมื่อลอยเพราะว่าสายฝนกำลัง ตกลงมาตกมาตั้งแต่บ่าย 2บ่าย 3จนป่านนี้4-5 โมงแลงแล้วก็ยังบ่ทันได้เซาตก
บ่ทันได้เศร้าตกอยู่
คิดฮอดเขาแห้งบ่ล่ะ
หักแห้งอยู่
คิดฮอดแห้ง จะไปใส่ของเขาเด้อ
เออบ่ใส่หรอก
ให้เขาหักเขาด้วยใจเด้อมันบาปอย่าไปเล่นของเด้อ
บ่เคยเล่นอยู่
บ่เคยเล่นเทีย ปะที่นี่ คิดว่า สิเอาเขาไปลูกเป็นเมียได้จะเห็นบ่
บ่
ไม่ มันก็เท่ากับบ่เล่นตัวนี้แหม อย่าไปตัวเขาเด้
เป็นผู้สาวนี่ล่ะ
เออมาแกเป็นผู้สาว
เออ
นั่นละมันบ่มีความจริงใจอ่ะเอาพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้องฟ้าน้ำกันครับ สวยเสียจริงแม่คุณ บุญเหลือเกินที่ได้เจอสวยอะไรอย่างนี้พี่นอนถึงกับละเมอขอแม่กลมตาแม่คมจริงนะ เธอจ้าเธอมีคู่หรือยัง แจ่มอะไรอย่างนี้พี่มองเสียจนเลียวหลัง เมื่อเวลาน้องเดินสะโพกสายคล้ายกับดาวหนังรถบนถนนแทบจะชนกันพังจราจรตาค้างจะลืมเปิดไฟแดง สวยเสียจริงหน้ามนพี่ตามเสียจนเหนื่อยแรง ตั้งแต่